สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวลัคนาราศีมังกรทุกท่านนะคะ และแม่หมอก็ขอสวัสดีค่ะในท่านที่เข้ามารับชมรับฟังช่องของเราเป็นครั้งแรกด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่PKIM 563 Channel ค่ะ และคลิปนี้จะเป็นคลิปทำนายดวงชะตารายปักษ์นะคะ จะเป็นการพยากรณ์ดวงชะตาในช่วงครึ่งเดือนแรกปักษ์แรกนับตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 15 เมษายน ปี 2568 ของผู้ที่มีลัคนาสถิตอยู่ในราศีมังกร หรือจะเป็นผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มกราคม ไปจนถึงวันที่ 12 กุมภาพันธ์ โดยประมาณนะคะ สำหรับโชคชะตาของชาวลัคนาราศีมังกรนั้นนะคะดาวเสาร์ดาวประจำตัวของคุณยังโคจรเดินหน้าอยู่ในเรือนการเงินนะคะ ส่งผลให้ตลอดทั้งเดือนเมษายนนี้ ก็ต้องยอมรับเนาะว่าชาวมังกรนั้น คุณจะโฟกัสใส่ใจสนใจ ในเรื่องของเงินทองผลประโยชน์อย่างต่อเนื่องนะคะ หลายคนก็เรียกว่าเป็นช่วงเวลาที่ตัวคุณมักจะวุ่นวาย จะเหน็ดเหนื่อยกับการหาเงินค่ะและในตอนนี้ดาวเสาร์นั้นก็กำลังเคลื่อนตัวเข้าสู่องศาปลายๆของราศีกุมแล้วค่ะ เรียกว่ากำลังจะสวนทางกับดาวพระราหู ดาวเจ้าเรือนการเงินที่จะย้อนวิถีเข้ามาพบกันพอดี ในช่วงประมาณวันที่ 5 พฤษภาไปจนถึงวันที่ 18 พฤษภาคมจึงเรียกว่าตอนนั้นจะเป็นโอกาสทองของชาวมังกรก็ได้ เอาล่ะแม่หมอก็ไกด์ไลน์บอกกับคุณล่วงหน้าก่อนเลยนะคะเผื่อใครนะคะที่อาจจะกำลังดีลธุรกิจไปพูดคุยตกลงในเรื่องของเงินทองผลประโยชน์ใดๆ รวมไปถึงการที่เราจะไปซื้อหรือขายหลักทรัพย์สินทรัพย์ต่างๆต้องบอกเลยค่ะว่า 5-18 พฤษภาคมเดือนหน้าจะเป็นช่วงเกณฑ์ชะตาที่ชาวมังกรคุณจะมีลาภผลเงินทองก้อนใหญ่เข้ามา เพราะว่าดาวคู่มิตรใหญ่คู่นี้จะมีองศาดวงดาวที่ใกล้ชิดกันนะคะ เรียกว่าคุณก็สามารถที่จะวางแผนเตรียมการล่วงหน้ารอไว้ได้เลยค่ะ อย่างไรก็ตามค่ะชาวมังกรในช่วง 3-4 วันแรกของเดือนเมษายนนั้นในเรื่องของการเงินผลประโยชน์ของคุณอาจจะมีข้อติดขัดอยู่บ้างนะคะ เพราะว่าดาวพุธนะคะจะโคจรผิดปกติในเรือนการเงินส่งผลทำให้มักจะเกิดความล่าช้าหรือจะถูกประวิงเวลาเลื่อนนัดหมายและถ้าหากคุณมีธุรกรรมทางการเงินใดๆก็ตามเนาะในช่วงต้นเดือนนี้ก็จะต้องตรวจสอบให้รอบคอบนะคะเพราะว่ามันมีเกณฑ์เกี่ยวกับความผิดพลาดเสียหายเข้ามาเอาล่ะบางท่านก็อาจจะโอนเงินผิดบัญชีหรือว่าแอปธนาคารที่คุณใช้อยู่นั้นอาจจะล่มนะคะจนโอนเงินไม่ได้11 เมษายนค่ะชาวมังกรดาวพุธก็จะย้ายราศีย้ายเข้าสู่ตำแหน่งสหัชชะในข้อดีนะคะก็แปลว่าตั้งแต่ 11 เมษายนไปจนถึงสิ้นเดือนคุณมีเกณฑ์จะได้เดินทางท่องเที่ยวหรือจะได้ไปทำบุญนะคะได้ไปในที่ที่มีความสงบร่มเย็นแต่ดาวพุธจะเป็นดาวคู่ศัตรูของดาวพระราหูนะคะเมื่อโคจรเข้าไปปะทะกันก็อาจจะส่งผลในทางเสียหายได้เช่นกันเอาล่ะในทางร้ายนั้นชาวมังกรทั้งหลายคุณจะต้องระมัดระวังจะถูกหักหลังจากคนที่คุณไว้ใจบางครั้งบางทีจะถูกคนใกล้ชิดเข้ามาหลอกลวงให้คุณเสียเงินเสียผลประโยชน์ก็ได้และในอีกความหมายนั้นก็แปลว่าคุณมีโอกาสจะถูกใส่ร้ายนินทาลับหลังอาจจะถูกดิสเครดิตให้เสื่อมเสียชื่อเสียงดังนั้นค่ะอะไรที่สำคัญอะไรที่ควรจะเก็บเอาไว้เป็นความลับเราก็อย่าไปเล่าให้ใครฟังจะดีที่สุดนะคะอย่างไรก็ตามค่ะสิ่งที่น่าจะทำให้ชาวมังกรทั้งหลายจะยิ้มได้ยิ้มออกไปตลอดทั้งเดือนเมษายนก็มีเช่นกันเนื่องเพราะว่าดาวอังคารดาวเจ้าเรือนลาภะโชคลาภความสำเร็จก็จะย้ายเข้ามาเล็งลัคนาเกิดของคุณตั้งแต่วันที่1เมษายนเป็นต้นไปและตรงนี้ก็จะทำให้ชาวมังกรมักจะมีโชคดีมีลาภลอยเข้าหาอยู่ไม่ขาดบางท่านก็จะได้ลาภผลจากความเสน่หาจะมีคนมาเยี่ยมมาหาแวะเอาของขวัญของฝากมาให้คุณถึงที่บ้านอยู่บ่อยๆนะคะ ดวงการงานเมษายนนี้ค่ะก็ปรากฏว่าดาวเจ้าเรือนการงานของชาวมังกรจะโคจรถอยหลังส่งผลให้ในหลายคนนะคะคุณก็มักจะต้องไปเจอกับเรื่องที่ซ้ำซากจำเจอาจจะต้องอดทนทำงานเดิมๆซ้ำไปซ้ำมาคนที่ทำงานประจำก็จะเป็นจังหวะเวลานะคะที่จะต้องสะสางงานเก่าๆที่ยังค้างให้เรียบร้อยแล้วเสร็จก่อนที่จะได้หยุดยาวในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะคะส่วนในท่านที่ค้าขายนั้นก็เป็นไปได้ค่ะว่ายอดการค้าขายในบางจังหวะของคุณอาจจะดูซบเซาอยู่บ้างนะคะแต่ว่าเมื่อผ่านวันที่ 11 เมษายนไปแล้วดาวพุธก็จะย้ายไปเจอกับดาวศุกร์ค่ะตรงนี้ก็ถือว่าจะช่วยทำให้ยอดการขายของคุณจะดีขึ้นมา และในช่วงที่ดาวศุกร์โคจรถอยหลังนั้น ถือว่าเป็นโอกาสเหมาะนะคะ ที่เราจะไปเอาสินค้าที่ใกล้หมดอายุ หรือว่าสินค้าที่ค้างสต็อกมานานเนาะมาทำโปรโมชั่นลดราคา เคลียร์ของเก่าๆออกไปบ้างนะคะ เพื่อที่จะได้เอาต้นทุนคืนมากันนะคะ และก็โดยภาพรวมนะคะ ดวงการงานของชาวมังกรในระยะนี้ความก้าวหน้าอาจจะมีค่อนข้างน้อยนะคะ ซึ่งมันก็เป็นปกติเนาะในช่วงเทศกาลวันหยุด แต่ถ้าหากคุณเป็นคนที่ค้าขายตามแหล่งท่องเที่ยวต่างๆ ตรงนี้ก็ถือว่าจะยังมีผลกำไรเป็นกอบเป็นกำนะคะ ดวงการเงินในช่วงก่อนวันสงกรานต์นั้นค่ะ ก็ปรากฏว่าดาวเจ้าเรือนมรณะ จะยังโคจรร่วมกับดาวเจ้าเรือนการเงินของชาวมังกร ดังนั้นค่ะต้นเดือนกลางเดือนต้องยอมรับว่าคุณมักจะมีภาระค่าใช้จ่ายค่อนข้างมาก ไม่ว่าจะเป็นค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับสุขภาพ ค่าหมอ ค่ายา หรือบางคนนะคะ ก็จะเป็นค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับบุตรหลานบริวารนะคะหลัง 14 เมษายนเป็นต้นไปนะคะ ถึงตอนนั้นเงินทองก็จะคล่องมือมากขึ้นค่ะ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าชาวมังกรจะมีเหลือเก็บมากมายนะคะ เพราะมันก็กลายเป็นว่าพอดาวศุกร์กับดาวราหูคู่กัน เพราะก็กลายเป็นว่าคู่ดาวศุกร์ราหูนั้นจะเป็นตัวกระตุ้นนะคะ ให้เราใช้เงินเช่นกัน เพียงแต่มันจะเป็นการใช้จ่ายเงินเพื่อความสุขความบันเทิงใจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นค่ากินค่าเที่ยวค่ากินเลี้ยงสังสรรค์ต่างๆ และตรงนี้ชาวมังกรก็อย่าไปเคร่งครัดกับตัวเองนะคะ ก็ให้คิดซะว่ามันเป็นช่วงเทศกาลปีใหม่ไทย เอาล่ะบางคนนะคะ คุณก็จะใช้เงินหมดไปกับที่บ้าน ใช้จ่ายเงินไปกับเรื่องของครอบครัว ตรงนี้ก็ใช้จ่ายไปเถอะค่ะ ถ้าเราจ่ายแล้วมันมีความสุข มีความภาคภูมิใจ ขอแค่อย่าใช้จนเกินตัวนะคะ ไม่ใช่ว่าไปกู้หนี้ยืมสินมา เสียดอกแพงๆ อันนั้นเราก็ควรที่จะหลีกเลี่ยงยังไงก็ตามค่ะ พฤษภาคมเดือนหน้า จุดเปลี่ยนทางการเงินของชาวมังกรจะมีเข้ามาอีกครั้ง ส่วนในเรื่องของโชคลาภนะคะ ก็จัดว่าชาวมังกรยังเป็นราศีที่ดวงดีดวงเฮงนะคะ เนื่องเพราะว่าดาวเจ้าเรือนลาภะจะเล็งมาที่ลัคนาเกิดของคุณ จึงทำให้คุณมักจะมีโชคลาภในเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง หรือมักจะมีดอกมีผลจากการลงทุนนะคะ ดวงความรัก ดาวอังคารก็จะโคจรอยู่ในเรือนคู่ครองของชาวมังกรนะคะ เอาล่ะถ้าหากเราพิจารณาจากการเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะหรือว่าดาวเจ้าเรือนพันธุนั้นก็เป็นเกณฑ์ที่เจ้าชะตาจะมีโชคดีเกี่ยวกับความรักเข้ามานะคะเช่นคุณอาจจะมีลาภผลจากคนรักคู่ครองนะคะไม่ว่าแฟนจะเปย์จะให้ของขวัญของฝากกับคุณหรือถ้าหากคุณยังโสดนะคะก็เป็นไปได้ว่าคนในครอบครัวจะแนะนำมาให้ได้รู้จักกันบางครั้งบางทีเราก็มักจะไปถูกใจคนใกล้บ้านนะคะแต่อย่างไรก็ตามอีกความหมายเมื่อดาวอังคารอยู่ในบ้านของดาวพระจันทร์นั้นก็มักจะหมายถึงคู่ชู้คู่เสน่หาคู่แห่งความหวาดระแวงใจ เอาล่ะชาวมังกรเองคุณก็จะต้องระวังนะคะในประเด็นปัญหาเกี่ยวกับการนอกใจปัญหามือที่3ต่างๆเผื่อเอาไว้ด้วยนะคะ ดวงสุขภาพก็โดยภาพรวมนั้นค่ะชาวมังกรจะต้องระวังเนาะปัญหาเกี่ยวกับเพื่อนสังคมหรือว่าคนใกล้ตัวกันให้ดีเรียกว่าช่วงนี้คุณมีเกณฑ์จะถูกหักหลังถูกดิสเครดิตทำลายชื่อเสียงและใครที่มีเงินเยอะๆนะคะก็จะต้องระวังเพื่อนจะมายืมเงินแล้วชักดาบหรือว่าอาจจะชักชวนไปลงทุนไปทำธุรกิจแล้วก็หนีหายนะคะและท่านใดค่ะที่คุณจะต้องเดินทางขับรถในช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้แม่หมอก็ขอให้คุณระวังในเรื่องของอุบัติเหตุไว้ด้วยนะคะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปพยากรณ์ดวงชะตาในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนเมษายนปี 2568 นะคะเอาล่ะใครที่ชอบคลิปนี้นะคะแม่หมอรบกวนช่วยกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแม่หมอและก็ทีมงานด้วยนะคะหรือหากท่านใดค่ะที่คุณใจดีกว่านั้นก็สามารถที่จะสนับสนุนช่องของเรานะคะด้วยการกด Donate Super Thanks หรือจะช่วยกันเขียนคอมเมนต์ทักทายให้กำลังใจแม่หมอใต้คลิปนี้ก็ยิ่งจะดีมากๆเลยนะคะยังไงแม่หมอก็ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังช่อง PKIM 563 Channel ด้วยนะคะก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ